ตัวอย่างหนังไทยเรื่องเสือไป เปิดเลย ปั๊บ ประกาศรายชื่อ จับโจรจับโจรเสือ เฮ้ยภาพสวย สักเต็มเลย มาแล้วพระเอกมาริโอเรา โนโน่ใช่ไหม พี่เป้พี่เป้ เฮ้ย โอ้ท่ายิงนี่แบบ เหมือนหนังฮอลลีวูดเลยมันคุ้นๆ production สวยนะครับเนี่ย แสงสวยเหมือนเดิม
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่
มาครบเลย นี่ กระสุนเป็นไงล่ะยุคนี้ยังได้เห็นอยู่ เฮ้ยเท่ฮะ ท่ายิงปืน ยิงท่าคุ้นๆเหมือน หนังเรื่องหนึ่งที่แบบยิงท่าเนี้ย ยี่สิบสามตุลาภาพ spin-off ของขุนพันธ์เนาะเดี๋ยวเราไปตามดูกันตอนเข้าโรงภาพยนตร์นะครับผมอยากดูมากเลยน่าสนุก